OPPO Reno ห้า Series นะครับ ห้าจี นะฮะ มาพร้อมสโลแกนใหม่เลยนะครับผม PictureLifeTogether นะครับ จะ Together ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by ชนะคา .com ผมโจ๊กเกอร์ครับ วันนี้เราจะไปแกะกล่องกันนี่เลยนะฮะ OPPO Reno ห้า จี ครับผม แล้วก็ OPPO Reno ห้า สี่จี ครับ เดี๋ยวเริ่มแกะจากตัว สี่จี ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันข้างในนะ คือข้างในเนี่ยเป็นกล่องที่ดูพรีเมียมนะ มันดูเป็นกระดาษแข็งอะ นี่คือสีของตัว สี่จี นะ เป็นสีเงิน ตัวนี้เป็นสีขายของเขาเลยนะฮะ จะเป็นสีเงินที่เรียกว่า Fantasy Silver นะครับผม ส่วนตัวใน ห้าจี เนี่ยจะชื่อต่างกันนะครับ ตัวนี้จะชื่อว่า Galactic Silver ครับผม ตัวนี้ Galactic Silver นี่ครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ SuperVOOC ด้วย อะแดปเตอร์ใหญ่มาก ดูดีมากนะครับ แล้วก็หูฟังแบบ earbud นะฮะ สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแถมสายชาร์จให้นะฮะ เป็น Type C นี่ แล้วก็มาดูอีกกล่องนึง ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว ห้าจี ครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำ สีดำนี่สวยมากเลยนะ มันสีเงาเงาเห็นป่ะ ดำเงาเงานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Starry Black นะครับผม เท่ๆนะครับผม ดูดีมาก ก็คือตัว ห้าจี เนี่ยก็มีสีเงินแล้วก็สีดำนะฮะ สีเงินอย่างที่ผมบอกไปนะชื่อ Galactic Silver นะครับ แล้วก็ตัวสีตัว สี่จี ก็มีสีดำเหมือนกันก็ชื่อเดียวกันเลย Starry Black นะครับผม ข้างในก็เหมือนกันครับ เป็นอะแดปเตอร์ SuperVOOC นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัว สี่จี เนี่ยจะรองรับชาร์จไว ห้าสิบ วัตต์นะ แต่ไม่ได้รองรับ SuperVOOC แต่ว่าตัว ห้าจี เนี่ยให้อะแดปเตอร์ SuperVOOC มาถูกต้องแล้วครับ เพราะตัวนี้รองรับ SuperVOOC สองจุดศูนย์ นะครับ รองรับชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ โอ้โห เป็นไงล่ะ แล้วก็นี่ฮะ มีหูฟังมาให้เหมือนกันเลย เป็น earbud แล้วก็มีสายชาร์จครับผม แล้วก็ในซองนี่ก็จะมีเหมือนกันเลยนะฮะ นี่มีเคสให้นะครับ เป็นเคสใส แล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เข็มจิ้มซิมสำหรับสีเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ Fantasy Silver นะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย ตัว ห้าจี เนี่ยจะเป็น Galactic Silver เราไม่ได้เอามาทดสอบให้ดูกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายรูปออกมาเนี่ย ผมว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะ เพราะว่าตัว Galactic Silver เนี่ย เวลาคุณดูด้วยตาเปล่าจะรู้สึกถึงความเป็น diamond อ่ะ มันดูเป็นประกายเพชรอ่ะ แบบที่ว่าเข้มข้นมากๆนะฮะ ดูเป็นประกายเพชรที่ยิ่งกว่าตัวนี้อีกนะสำหรับสมาร์ทโฟนสองรุ่นนี้นะครับมีความแตกต่างกันนะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกันเลยอ่ะ แต่ว่าความแตกต่างคือเรื่องของสเปคนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย มิติของตัวเครื่องนี่ก็เหมือนกันนะ ด้านบนก็มีเป็นช่องไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็มีพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ไมโครโฟน แล้วก็พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับผม ส่วนด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายมีช่องใส่ซิม แล้วก็ปุ่มปรับลดระดับเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่ม power สำหรับสเปคนี่เหมือนกันเลย หน้าจอก็เท่ากันนะครับผมนะฮะ ความละเอียดก็ Full เอช ดี Plus ทั้งคู่แถมเป็นหน้าจอ AMOLED นะ อ่า เป็นหน้าจอ AMOLED แต่ว่ามี refresh rate นะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็รองรับนะครับ touch sampling rate นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย โอ้เป็นไงไม่ธรรมดานะครับ ส่วนชิปเซตภายในนะ แตกต่างกัน ตัว ห้าจี เนี่ย ตัวท็อปนะฮะ จะมาพร้อมกับ Snapdragon นะครับ เจ็ดหกห้า จี โอ้เป็นไงรองรับ ห้าจี เลย สุดยอดนะฮะ แล้วส่วนตัว สี่จี เนี่ย จะรองรับนะครับ เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ต่อท้ายด้วย G นี่คือตัว gaming แน่นอน ทั้งคู่มาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับ แล้วก็ ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกทั้งคู่เลยสำหรับตัว OPPO Reno ห้า ห้าจี นะฮะ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนรุ่นน้องนะครับ ตัว สี่จี ก็ไม่ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับแบต สี่ พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ มากกว่า สิบ มิลลิแอมป์ด้วยอะและทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับกล้องสี่เลนส์ด้านหลังทั้งคู่เลย ความละเอียดหลัก หกสิบสี่ ล้านทั้งคู่ด้วยนะครับ แปด ล้านนะครับเป็น Ultra Wide แล้วก็กล้อง สอง ล้าน mono อีก สอง ล้านเป็น macro ครับสำหรับ OPPO Reno ห้า ห้าจี นะครับกล้องหน้านะครับมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะเป็นกล้องเจาะรูนะครับและส่วนตัว สี่จี นะจะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดสูงกว่าครับความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล มันก็จะมีอะไรที่แบบเด่นๆหน่อยนะฮะเป็นจุดขายนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับของ OPPO Reno ห้า Series นะครับตัว ห้าจี เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์พิเศษที่เรียกว่า Dual View Video ซึ่งมีทั้งคู่เลยตัว สี่จี ก็รองรับ Dual View Video นะครับผมแต่ว่ามีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือสำหรับตัว สี่จี นะครับมีฟีเจอร์พิเศษนะครับที่เรียกว่า เอ ไอ Mix Portrait นะครับตัวนี้ก็คือการซ้อนวิดีโอนะก็คือการถ่ายแบบ Double Exposure แบบวิดีโอนะฮะแปลกใหม่มากนะครับถือว่าเป็นของใหม่มากๆเลย นอกนั้นนี่ก็จะมีเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ นะก็คือเวลาคุณถ่ายในสถานที่ที่แบบย้อนแสงมากๆอ่ะแต่ว่าถ่ายออกมาเนี่ยหน้าคุณยังดูสว่างนะครับยังออกมาดูใช้ได้อยู่ ซึ่งตัวนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับตัว ห้าจี เหมือนแบ่งกันเลยเนาะเหมือนฟีเจอร์กล้องเนี่ยแบ่งกันเลย แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์กล้องที่ค่อนข้างอัดแน่นมากๆเลยนะครับมันมี Ultra Night Video ด้วยนะครับสำหรับทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่นเรื่อง เอ ไอ Color Portrait ก็มีมาให้ด้วยนะครับที่เคยอยู่ใน OPPO Reno สี่ ก็อัดแน่นในรุ่นนี้ด้วย มีนี่ด้วยนะฮะ มี Night Flare Portrait ด้วยนะ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ Night Flare Portrait คืออะไร ก็คือเวลาคุณถ่ายภาพ Portrait เวลายามค่ำคืน หรือว่าบริเวณที่ด้านหลังเรามีแบบอ่าเป็นเป็นหลอดไฟเยอะๆอ่ะมันสามารถระเบิด bokeh ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ติดใจฟีเจอร์กล้องแบบแปลกๆของ Reno สี่ เนี่ย Reno ห้า Series มีมาให้ครับ แกะกล่องมาขนาดนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องอยากได้แล้วนะฮะเนี่ยสำหรับ OPPO Reno ห้า Series ห้าจี นะฮะสำหรับของแถมนะจะได้ สอง อย่างนี้เลย แล้วก็ได้ วี ไอ พี card ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อตัว ห้าจี นะครับจะได้หมดเลยแกะให้ดูดีกว่าครับ วี ไอ พี card ก็คืออะไรก็คือการประกันจอแตกนั่นแหละครับจะได้ด้วยนะฮะนี่คือลำโพงบลูทูธนะฮะแล้วตัวนี้เป็น Smart Scale เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผมคุณจะได้ สอง ชิ้นได้เลยนะครับพร้อมกับ วี ไอ พี card ถ้าเกิดคุณสั่งตัว ห้าจี แต่ถ้าเกิดคุณสั่งตัว สี่จี นะ คุณจะตัดอันนี้ออกไป อยากได้ครบนะครับก็ต้องตัว ห้าจี สำหรับ OPPO Reno ห้า Series ห้าจี นะครับ จะเริ่มสั่งจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับผม ถึงจะได้หมดนี่นะฮะ เครื่องชั่งน้ำหนักลำโพงบลูทูธแล้วก็บัตร วี ไอ พี card ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวฉบับเต็มนะครับ อย่างละเอียดเลยนะฮะ รออ่านก็ได้เลย เดี๋ยวมีรีวิวให้ชมแน่นอนสำหรับ OPPO Reno ห้า Series ห้าจี นะฮะ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายนะครับ อย่าลืมติดตามเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram แล้วก็ YouTube นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเราครับผม สวัสดีครับ